ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าเกี่ยวกับวิธีการสร้างรายได้ใน Metaverse นะครับว่าเราเนี่ยสามารถสร้างรายได้ด้วยช่องทางไหนบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะต้องรู้ก่อนว่าเราจะเข้าไปใน Metaverse เนี่ยทำไมเข้าไปเพื่ออะไรนะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เลือก Metaverse ได้ถูกต้องนะได้ตรงจุดประสงค์เรามากที่สุด ซึ่งใน Metaverse เนี่ยมันก็มีอยู่หลายจักรวาลนะในแต่ละจักรวาลในแต่ละ world เนี่ยเขาก็ออกแบบมาเพื่อสร้าง community ที่ต่างกัน บาง Metaverse เนี่ยก็สร้างมาสำหรับคนเล่นเกมโดยเฉพาะนะสร้างเป็นดินแดนแห่งการเล่นเกม ทุกคนเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในนั้นนะครับเปรียบเสมือนเล่นเกมเกมหนึ่งแต่เป็นเกมที่เล่นแล้วสร้างรายได้ให้เราด้วย หรือในบาง Metaverse เนี่ยก็จะเน้นถึงการซื้อขายที่ดินนะครับซื้อที่ดินเก็งกำไรซื้อมาขายไปอะไรต่างๆ ถ้าเราต้องการเข้าไปใน Metaverse เพื่อหารายได้อะไรบางอย่างนะครับเราอาจจะทำเป็นสินค้าตระกูล เอ็น เอฟ ที ในการขายก็ได้นะครับหรืออีกวิธีหนึ่งที่คุณจะสามารถสร้างรายได้ได้เนี่ยคุณก็อาจจะซื้อเหรียญเก็งกำไรนะของ Metaverse นั้นเพราะแต่ละ Metaverse เนี่ยเขาจะมีเหรียญของตัวเองนะครับแล้วราคาของเหรียญเนี่ยก็มีขึ้นมีลงก็เป็นการเทรดคริปโตเคอเรนซีประเภทหนึ่งนะครับแต่ถ้าจุดประสงค์ของคุณเนี่ยต้องการเข้าไปใน Metaverse เพื่อโปรโมทธุรกิจของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบที่คุณจะเข้าไปทำเนี่ยมันก็จะแตกต่างกัน คุณอาจจะใช้วิธีการไปซื้อที่ดินใน Metaverse นั้นๆก็ได้นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะสร้างออฟฟิศของเราสร้างหน้าร้านของเราสร้างร้านค้าของเราบนที่ดินนั้นได้นะครับเพื่อโปรโมทให้คนใน Metaverse เนี่ยได้รู้จักธุรกิจของคุณในโลกแห่งความเป็นจริง หรือคุณอาจจะชวนคนนะครับในโลกออนไลน์ในโลกของโซเชียลมีเดียเนี่ยเข้าไปทำกิจกรรมบางอย่างใน Metaverse ก็ได้ เพื่อโปรโมทให้เขารู้จักสินค้าหรือบริการของคุณ และอีกวิธีหนึ่งถ้าคุณมีที่ดินใน Metaverse อยู่แล้วเนี่ยคุณก็สามารถแปะป้ายแบนเนอร์นะครับในธุรกิจของคุณหรือสินค้าของคุณลงบนที่ดินของคุณได้ มันก็จะเป็นการช่วยโปรโมทให้คนใน Metaverse เนี่ยได้เห็นบิลบอร์ดของคุณนะยิ่งคุณมีที่ดินผืนใหญ่เท่าไหร่ คุณก็สามารถแปะป้ายบิลบอร์ดนะได้ใหญ่ขึ้นเท่านั้น และทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็คือช่องทางในการสร้างรายได้จาก Metaverse นะที่คุณสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ให้เข้ากับสินค้าหรือบริการของคุณได้ทันทีครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ผมครูโทนี่ สวัสดีครับ